คนที่เห็นถึงขนาดว่ายอมจอดรถแล้วก็เฝ้าดูเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ ก็สงสัยอะว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะคุณผู้ชมไปช่วยดูกันหน่อยมันคืออะไรครับ ช่วยดูกันหน่อยครับมันคืออะไรอ่ะเห็นไหม แสงไฟสีแดงกระพริบกระพริบวิบวับวิบวับนะครับลอยไปลอยมาแล้วก็ร่วงตกพื้นลงไปเลย นะ คือถ้าสมมติว่ามันไปลอยหรือว่าไปวิบวับวิบวับ
อืม
กลางเมืองเนี่ยคนจะไม่สงสัยเลยแต่นี่อยู่เหนือแบบป่าช้าเก่าอ่ะเป็นป่าช้าเก่าเนื้อที่ประมาณ20ไร่นะครับที่บ้านกระวันอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ช่วงประมาณ4 ทุ่มของวันที่6 พฤษภาคมด้วย ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ครับชื่อว่า น้องวิไลน้องวิไลนะก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเธอกับสามีเพิ่งจะกลับจากทำธุระแล้วก็ขับผ่านตรงจุดนี้ เหลือไปเห็นดวงไฟกระพริบวิบวับวิบวับแบบนี้ครับก็สงสัยว่าเป็นไฟอะไรอ่ะก็เลยให้สามีจอดรถแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ น้องวิไลบอกว่า จอดรถดูอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
โอ้โหชั่วโมงนึงเลยเหรอดูว่างเนาะ
นี่ตั้งใจมากเลยอ่ะ
มากๆเลยแหละ
ด้วยความสงสัยมั้งว่ามันคืออะไร
เออ ชั่วโมงหนึ่ง
มันก็อยากรู้ก็คือ คงไม่มีอะไรต้องไปทำอะไรเร่งด่วนแล้วอ่ะก็เลยจอดรถดูได้ครับก็เห็นดวงไฟลอยอยู่ตลอดเวลาตรงนั้นสูงจากพื้นไปประมาณ
ค่ะ
20-30 เมตรได้ ก่อนที่จะพุ่งลงพื้นนะครับแล้วก็หายวับไปกับตาเลย
พุ่งเลยเหรอ
เนี่ย
ก็เร็วอยู่นะ
ก็เลยงงว่ามันคืออะไรนะครับ
แต่กลมกลิกเลยนะกลมกลิกเหมือนแบบเหมือนไฟ ปัจจุบันอะ
คืออะไรอ่ะ
อืม
น้องวิไลก็บอกว่า คือเธอก็เคยมีประสบการณ์ที่มันแบบเหมือนลี้ลับที่ป่าช้าเก่าแห่งนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเคยเห็นแสงไฟปริศนาแบบจ้าๆนะ
อ่า
ไม่วิบวับวิบวับอันนั้นคือแบบจ้าๆเลย แต่ครั้งนี้นะเป็นดวงไฟแบบกระพริบกระพริบกระพริบลอยไปลอยมานะครับส่วนตัวเขาเชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
กระสือหรือเปล่า
กระสือมันจะไม่กลมกลิกอ่ะคือ ทุกคนช่วยนึกหน่อย
อืม
ไฟที่แบบเป็นไฟเทคโนโลยีวันนี้ <laughs> มันเป็นเขาเรียกไฟอะไรอ่ะ
อืม
ที่มันกลมๆกระพริบสีแดงเหมือนไฟโดรนเหมือนไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมมันกลมกลิกเลยนะ
อืม เนี่ย เธอก็แบบเข้าใจว่าเฮ้ยหรือว่าผีกระสือหรือว่าผีโพงหรือเปล่า
มันจะไม่กลม
ลองไปฟังเสียงเธอเล่านิดนึงแล้วกัน
มันจะเป็นไฟแวบๆเนาะเป็นไฟแวบแดงๆตอนแรกไม่คิดว่า
อืม ดวงใหญ่ไหม
มันก็ใหญ่อยู่นะตอนแรกไม่คิดว่ามันเป็นไฟไอ้นี่เนาะคิดว่ามันเป็นไฟอะไรเนาะสงสัยไฟอะไรเนาะแดงๆก็เลยพากันจอดดู
ครับ
พอจอดดูปุ๊บอ่ะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
อืมเคลื่อนที่ไม่ได้อยู่นิ่งใช่ไหม
ไม่ได้อยู่นิ่งพอก่อนประมาณ เกือบจะ5 ทุ่มจะเกือบจะเที่ยงคืนเลยเนาะ ไฟมันลงปุ๊บเดียวอ่ะหายไปเลย
ความรู้สึกในมุมมองของเราสิ่งที่เห็นน่ะคิดว่ามันคืออะไรครับ
พี่นึกว่าเป็น ถ้าเป็นพี่เนาะน่าจะเป็นปอบหรือเปล่าเพราะมันเป็นแวบๆถ้าเป็นผีโพงมันจะไม่เป็นแวบๆผีโพงมันจะเป็นแสงเพราะว่า
อืม อืม
พี่เคยเห็นเป็นผีโพงเนาะ
ครับ
เป็นแค่แสงไฟแต่เนี้ยมันจะมีแสงแวบๆด้วยอ่ะ
เป็นไปได้ไหมอาจจะเป็นกระสือ
น่าจะใช่
เนี่ยคอมเมนต์บอกไฟโดรนเห็นไหมคิดคล้ายๆกันมันเหมือนแสง record อะแสงบันทึกเวลาอยู่กับกล้องอะคุณผู้ชม แสงสีแดงๆอะ เวลา record อะคุณปิ๊กนึกออกไหม มันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะมันมาจากโดรนได้เหมือนกันนะ
เราก็เลยไปพูดคุยกับลุงที่อยู่แถวๆนั้น
ลุงว่าไงบ้าง
ลุงบอกว่าไม่เคยเจอประสบการณ์โดยตรงแบบนั้นแต่เคยได้ยินชาวบ้านเล่าเรื่องลี้ลับเหมือนกัน
ว่า
อย่างเช่นนะขับรถผ่านตอนกลางคืนตรงจุดเนี้ย จะได้ยินเสียงร้องแปลกๆดังออกมา แล้วก็เห็นดวงไฟพุ่งลงจากท้องฟ้านะครับมาที่พื้น แล้วก็หายวับไปกับตาเหมือนกันนี่ลุงบอกว่าได้ยินคนเล่ามานะยังไม่เคยเจอกับตัวเองนะครับแต่ในมุมของลุงเองก็เชื่อว่าเรื่องแบบนี้อาจจะมีอยู่จริงก็ได้นะเพราะตรงนี้มันเป็นป่าช้าเก่าเผาศพฝังศพมาเป็นร้อยศพแล้วนะ ไปฟังเสียงลุงหน่อยละกัน
ว่ามันได้ยินเสียงร้องไห้อยู่ในนี้มั่ง
อ่า
เห็นดวงไฟหลอดขนาดนี้ลงมานี่มั่งอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ค่อย
นานหรือยังครับ
มันก็เดือนที่แล้วละมั่งครับ
ก่อนหน้าเนี้ยไอ้ป่าพื้นเนี่ยมันคืออะไรครับคือป่าช้าใช่ไหม
ครับเนี่ยป่าช้าเก่าสมัยตั้งแต่พุทธศักราชไหนไม่รู้ตั้งแต่
อืม อืม
เป็นหมู่บ้านนี่ละมั่งครับ
ครับ
ก่อนที่จะมีเมนนะ
ครับคนที่จะมีเมน
อ๋อคือในสมัยก่อนก็มีการเผาศพเผาอะไรในนี้เลยใช่ไหมอืม
ครับครับครับทั้งกบพวกผีเด็กน้อยเด็กอะไรก็เต็ม
แต่ทีมข่าวช่อง8พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณแถวนี้นะดูไม่ออกจริงๆว่าเป็นป่าช้าเก่านะเพราะอะไรรู้ป่ะก็ดูมีการปรับพื้นที่เห็นไหมมีการ ลาดถนนนะก็ถนนดีด้วยนะก็ดูไม่ออกว่าเป็นป่าช้าเก่าเหมือนกันนะปลูกต้นไม้ไว้ริมสองข้างทางด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยังมีคนเอาพวกศาลพระภูมิเก่าๆมาวางทิ้งใต้ต้นไม้อยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าแถวนั้นมันจะมีเสาสัญญาณอะไรนะคือสมมติว่าเป็นเสาสัญญาณแล้วมันมีไฟกระพริบกระพริบเนี่ยมันยังพอบอกได้แต่เนี้ยไม่มีเลยมันมีแต่สองข้างทางเป็นต้นไม้เป็นป่าหญ้านะ ก็เลยยังเป็นปริศนาอยู่ว่าดวงไฟที่มันลอยวิบวับวิบวับเนี่ยมันคืออะไร ตอบไม่ได้เหมือนกันคือไม่เห็นกับตาก็เลยไม่รู้นะแต่คือถ้าเป็นคนยุคใหม่ก็จะบอกว่าโอ้เนี่ยอาจจะเป็นพวกโดรนหรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะแต่ถ้าเป็นคน สมัยเมื่อก่อน ก็จะมีความเชื่อเรื่องของผีกระสือผีโพงอะไรแบบนี้